ไปตำแหน่งไหนครับตำแหน่ง L บวก R นะครับ
กูไปเล่นนั่นในเน็ตไอ้ต้นว่าอย่าบังดิ
เราเป็นสเตอร์ละ เราเริ่มที่ตำแหน่งไหนครับที่ตำแหน่งสเตอริโอ
มาลงยูทูบเลยนะ
นะ ยูทูบ
ว่าออกว่าออก
ยูทูบ
ตายกู
นะ รูดร้อนมากเนี่ยไปเจอลง เห็นไม่รู้ไปลงคลิปตกกัน
โอ้ย
กูก็ดูเลยแต่จ้ากูลงยูทูบ
นัวเมีย นะครับนะ
สมัครนะสมัครนะ
อะไร
สมัคร
ไปเห็นภาพมันได้อยู่นี่
ลงไม่ได้
ก็นะครับมาดูนะครับแถบความถี่นะครับแถบคลื่นความถี่นะครับ
ไปมัวเลย ตึงในกระตุกเทป
สัญญาณเบ็ดเสร็จของสเตอริโอ มีอะไรบ้างดูครับในหน้า 65 นะครับ นะครับ เอาดูสัญญาณไฟหลอดที่เท่าไหร่ครับ19ก็คือ19กิโลเฮิรตซ์ใช่ไหมครับสัญญาณไฟหลอด ความถี่เท่าไหร่ครับ19กิโลเฮิรตซ์เลยครับ phono ตั้งแต่0ก็คือมากกว่า0แหละ ไปจนอะไรครับ15กิโลเฮิรตซ์นะ แถบความถี่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปยังครับแต่ละซอยแต่ละบล็อกเข้าใจครับแต่ละช่วง นะ นะครับ สุดท้ายความถี่ไปอยู่ที่ไหนครับ5.3กิโล เฮิรตซ์ครับ
บังเลย
ครับ3กิโลเฮิรตซ์38จุดตรงไหนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับนั่นคือสเปกตรัมนั่นคืออะไรครับแต่คลื่นความถี่
มันกล้าคุยอะไร
ลบได้ไหมลงแล้วลบได้ไหม
นะ
ลงแล้วลบได้ไหม ลบไม่ได้เลย มาเวลาลงยูทูบเลยวะ
ลงไปเลยเรา
หัวข้อ 4.7 เป็นไงจะเอาไหม ยากขึ้นไปอีกครับ
ได้ไหม
ได้แล้ว 4.7 ได้แล้วทั้งโอได้
ตอนเด็กเตะ
พอแล้ว
เราก็เป็นเครื่องส่งวิทยุอีกแบบนึงนะครับแต่นะครับเป็น SD ไอ้ SD นี่มันดีไงครับมันยังไงครับมันส่งไปได้หลายอย่างใช่ไหม
เอ็นแล้ว
ส่งได้หลายอย่าง
แต่ตัวอ่อนไม่อ่อนเป็นน้ำลายปกติ
นะส่งได้หลายอย่าง
คืนนี้นอนบางปะกง
ครับ